รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทางมาถึง บริเวณพิธีแล้วนะคะ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ในการประชุมสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ครั้งที่ 9 2568 มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ รัฐศาสนศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย เป็นผู้รัฐศาสตร์การปกครองเป็นอย่างดียิ่ง โดยได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และสังคมเป็นอเนกประการ บทบาททางด้านการปกครองเป็นอย่างดียิ่ง อาทิเช่น CSR สถานประกอบการในเมืองบางกะดี ประธานรุ่นนักศึกษาเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นตรีตราภรณ์ช้างเผือกตช
นะคะรายรับคงเหลือณวันที่ 1 มีนาคม 2568 12,000 R ก็คือสถานประกอบการที่เป็นลงนาม MOU ร่วมกันนะคะ ของปีงบประมาณ 2569 ซึ่งสมาชิกเงิน 1,200 กับ 4 บาทนะคะ รับเงินบริจาคจากคุณมนตรีนะคะ ซึ่งเข้ากองทุนอาชีวศึกษาสำหรับให้ทุนการศึกษาน้องๆระดับปวช และปวส นะคะ รายรับ
568 รายนามนักศึกษารับทุนการศึกษาสาวดวงหทัยบุญตะวัน ระดับปวช ชั้นปีที่ 1 สาขาการตลาด เกรดเฉลี่ย 3.28 นายสหพัฒน์เปรมเดช ปวช ชั้นปีที่ 3 นายณัฐวุฒิแสงพรหม ปวช ชั้นปีที่ 3 สาขาอาหารและโภชนาการ เกรดเฉลี่ย นายพีรพัฒน์หวังดี ปวช ชั้นปีที่ 2 สาขาช่างยนต์เกรดเฉลี่ย 3.23 นางสาวทักษอรทองธรรมชาติ ปวช ชั้นปีที่ 2 สาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เกรดเฉลี่ย 3.88 3.66 นางสาวนิชมนถือความตรง ปวช ชั้นปีที่ นายธีรพัฒน์โป๊ะไทยสงฆ์ปวช ชั้นปีที่ 1 สาขาแมคคาทรอนิกส์เกรดเฉลี่ย 3.70 นายอลง 5 ลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบทุนการศึกษานักศึกษาชั้นปีที่ 3 ศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีเกรดเฉลี่ย 3.47 นางสาวนภามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เกรดเฉลี่ย 2.54 นางสาวพันวิสาตรากิจทรกุลนักศึกษาชั้นปีที่ 3 มนุษยศาสตร์และการจัดการนะคะตัวแทนจากทั้งสองบริษัทค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ ตัวแทนจากบริษัท SPI จำกัดมหาชน และบริษัทฉบับ
นักศึกษาทุกๆคน นะครับ ที่ผมนั้น ได้ทำงานมาตลอดในเรื่องของการดูแลสารทุกข์สุขดิบ ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางกะดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ หลังจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเสร็จ จัดเลี้ยงเสร็จ 3 ทุ่มครึ่ง นะครับ ผมได้ ตีรถด่วนขึ้นไปประชุมที่ จังหวัดลำปาง
แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะ สุจินต์จะขออนุญาตกล่าวเนี่ยนะคะ อยากจะ คุยกับนักศึกษา ขอบคุณค่ะ ต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
จนไม่รู้จะกล่าวอะไร แต่ว่าอยากจะในฐานะที่เป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้ประกอบการนอกส่วนอุตสาหกรรมนะคะ ก็อยากจะบอกว่า เรานะคะ
บางกะดีนะครับ ท่าน สถานประกอบการนะครับ ทุกภาคส่วนเลยวันนี้นะครับ แล้วก็ท่าน ผู้ปกครองนะครับ ในนามของ สถาบันการศึกษานะครับ วันนี้เขาให้มาพูดในเรื่องของในนาม